เฮโหลเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเปิดกล่องกันจ้า ซึ่งรอบนี้สั่งหม้อหุงข้าวแบบเคลือบนะคะ ร้านเคลมมาว่าไม่ติดหม้อ หุงข้าวขึ้นหม้อสวยน่ารับประทานประมาณนี้เลยจ้ะ เขาเรียกว่าเป็นหม้อเคลือบเทฟลอนนะเนาะ ประมาณว่าเวลาหุงมันจะไม่เป็นดังติดหม้อประมาณนี้แหละ วัสดุดีเลยทีเดียว เหมือนหม้อราคาแพงๆที่เราเห็นตามห้างอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไปซื้อในห้างยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งที่อยู่คู่ครัวคนไทยมานานแสนนานนะแต่ทีนี้มันติดก้นหม้อจ้าใช้ไม่ได้คือข้าวมันเปลืองไปเยอะมาก แต่ทีนี้ก็คือหาดูในเว็บ ใน Shopee อะนะ มันก็มีแบบนี้เขาเคลมว่าไม่ติดหม้อ แล้ววัสดุต่างๆเนี่ยคือใช้ได้เลยค่ะ มันก็แข็งแรงมาก เออ ก็เหมือนหม้อหุงข้าวทั่วไปอะนะ เนี่ยลองไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว การซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ อย่างแรกเลยถ้าเราได้รับสินค้ามาก็คือเราต้องตั้งกล้องเลยจ้ะ ถ่ายตั้งแต่ขั้นตอนการเปิดกล่องแล้วก็ใช้สินค้าให้ทางร้านดูเผื่อมีปัญหาจะได้เคลมได้เนาะ ส่วนพิกัดร้านที่ซื้อเดี๋ยวแปะไว้ให้ในลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยจ้า